ครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว เชิญทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยและสมาทานเบญจศีลโดยพร้อมเพรียงกัน อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุ มิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเม รยะ มัชฌะปมาทฐานา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ สัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเท สานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ทิฏฐิโก หกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจ เวทิตาโพ วินยูหิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสัง อุชุปฏิปันโน ภะคะวะ โต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอันธปุริสปุคลา สะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ขินายโย หัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญเกต โลกัสสติ พอหุงสหัสมภินิมิตสาวุธัน ริเมฆรังอุทิตโครสเสนมา รังฐานังมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวตุเต ชยมัง มาราติเลกมภิโยจิตสัพพราติงโค รัมปนารวคมาคมาทันทยาคังคันตินตวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวตุเตน มาลาคิริงคชวรังอติมาตภูตังทาวันกิจากวสนี รุนันตังเหตัมภุเสกวิธินายิตวามุรินโท ตันเตชะสะภวตุเตน กรานิอุคิตาคาคมาปิหอนสสุทารุนัน บุริมาลวันตังเหติปิโสังฆตมโนจิตวามุนินโท ตัน ยสสะภวตุเต ชยมังคลานิกตวานกันธมุตรังอิวะคัต จินจายทุทวัจนังชนะกายมาเชสันเตนะโสมวิธินายิตวามุนิน ตันเตชะสะภวตุเต ชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจ เกตุงวาคาภิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปทิน อิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิมันโทปนันทภุชคัง ปุเตระเทระภุชเขนะธรรมาปยันโต หิทัวปะเทสวิธินายิตวามุนิน ตันเตชะสะภวตุเต ชยมังคลานิตุขา หินทิภุชเคน พระมังวิสุทธิภกาพิธานังญาณาคดุนวิธินายิตวามุนินโทตัน ยสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลา โย วาจโนทินาทิเนสรเตมะตันติหิตวานันเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขัง ยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถ หิตายสัพพปานินัง สัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเหเตนะสัจวัช เชนะโหตุเตชยมัง ยันโต โพธิยาโม เลสักยานังนันทิวันตโน เอวังตะวังวิชโย ชยันสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเก สีเสปทวิโปกเร อภิเส เก ทานังหากป โตปโมทติสุนัข ตังสุมังครังสุปปาตังสุ จิตัง สุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปัฏฐขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทัก ปะทังขินังมโนกัมมังปณิธิเต ปะทักขินาปะทังขินานิกตวานรพันตเท ปะทักขิเนภวะตุ ธมังครังรักขันตุสัพพเทวตา พระพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมัง วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต
ครับลำดับต่อไปถวายทานนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย มีมารดาและบิดาเป็นต้น ที่ละโลกนี้ไปแล้วด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยะเย ภันเตสังโฆชาโต อะยังปัญมะปาโรเทระสะปาปนาติ อวเสสาปากะมะกังปาปนันติ ภิกขุจะสมเนราจะปัฏฐาจะ ยะถาสุขัง ตัว
สาธุ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา
สัพพี ติ
โรโค วินาศตุมา รายโย สุขีทีคัน ภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเต วันตรายโย สุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพ โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที ขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิ วุธาปัจจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะลังกโตเวมปสันนานังอาคังธัมมังวิชานตัง ขิเนเยอนุตตเร อาเค ธัมเม ปสันนานังวิราคุล สุเข อาเค สังเคปสันนานังปุญญาเขเต อนุตตเร อากัสมิงทานัง อาคังปุญญังปวันตติอาคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขังพรัง ตาเมธาวีอาคธรรมสมาหิโตเทวภูโตมโนโส วะอาคป โตปโมทติ ติรัตนตยานุภาเวนะรัตนา โลกพยาเวราโสกาสตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสโตชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขัง สิริอายุจวันโนจะโภคังโหทิจยสวาสตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวัน ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังรัก ตุสัพพเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต